Under neon lights, we climb so high, Tokyo skyline, kissing the sky.
ฝั่งนี้คือเลิกกิจการไปหมดแล้วนั่นเพื่อน
Dreams like fireflies in the dark. In the city, we leave our mark. Waking up in a sea of stars, riding on trains to the unknown bars, lost in the echo.
บ้านเก่าสมัย นานแล้วนะเพื่อน สมัยน่าจะสมัย สองร้อยปี สามร้อยปี แถวนี้นะชุมชนแถวนี้นะเพื่อน
ここは住んでる。
นี่นะดูหลังคาให้สังเกตที่หลังคา โอ้โหยังอยู่กันน่ะนั่นบ้านที่หลังคาแบบนั้นนะคะ มีอายุเป็นสองสามร้อยปีนั้นเพื่อน สวัสดีค่ะ คลิปนี้การกับลุงนะคะ ก็จะพากันขับรถชมใบไม้เปลี่ยนสีในฤดูใบไม้ร่วงปี สองพันยี่สิบสี่ ค่ะ เราจะเริ่มต้นจากจังหวัดฟุกุชิมะนะคะ ทางภาคอีสานค่ะ ก็เดี๋ยวเราไปดูกันเลยว่าฟุกุชิมะเนี่ย เราไปเที่ยวที่ไหนกันบ้างนะคะ ตอนนี้เราก็ได้เดินทางเข้าสู่เขตจังหวัดฟุกุชิมะแล้วนะคะ ไปกันเลยค่ะ บ้านแถวนี้เขาจะแบบโอ้หลังคาสีฟ้านั่นเพื่อน อันนี้เรามาถึงจังหวัดฟุกุชิมะแล้วนะคะ ถนนสาย สี่สิบเก้า เนี่ยค่ะ นี่เป็นบ้านสมัยก่อนนะคะ จังหวัดฟุกุชิมะเนี่ยสมัยก่อนเขา เรียกว่าไอสึนะคะ ชื่อเก่าของฟุกุชิมะนะคะ ไอสึ ถ้าจังหวัดนีกาตะก็เอจิโกะนะคะ จังหวัด นางาโนะก็ ชินาโนะนะคะ เพราะฉะนั้นจะเห็นชื่อแถวนี้เป็นแบบว่า ไอสึไอสึเอ๊ะทำไมไอสึเยอะจัง เออ เป็นแบบว่า ฟุกุชิมะ สมัยก่อนชื่อนี้นั่นเองนี่ฮะ เราก็แวะกินราเมงที่จุดพักรถ ที่นิชิไอสึนะคะ ลุงก็จะกินอาหารโอท็อปของที่นี่นะคะ ราเมงคิตะคาตะราเมงนะคะ นี่ค่ะ รสชาติก็น้ำข้นๆหน่อยนะคะ ส่วนตัวฉันนะคะ ก็กินคาระมิโซะราเมงคือเก่านะคะ นี่ฮะ ภูเขาที่เห็นอยู่ด้านหน้าก็มีชื่อว่าบันไดซังนะคะ ก็เป็นภูเขาที่ขึ้นชื่อของจังหวัดฟุกุชิมะค่ะ ก็จะ เป็นแหล่งท่องเที่ยวด้วยนะคะ แต่ว่ายังไม่เคยไปค่ะ ก็เนี่ยค่ะ เห็นไกลๆแบบนี้นะคะ แต่วันหลังจะแวะไปค่ะ ที่นี่เป็น
うん、もうすぐお城があるわ。
ไอสึอยู่ที่ไอสึ มากามาสึ ไอสึก็จะเป็นชื่อเก่าของจังหวัดฟุกุชิมะนะคะเพื่อนๆ โอ้ยเมืองแถวนี้แบบว่า สวยงามเป็นคลาสสิกดีอ่ะ โดนเพื่อนดู
これはお酒だな。
อันนี้เป็นร้านเหล้าเนี่ยนะเป็นแบบว่า ยังมีความแบบ ยูนิคโบราณนะคะ นี่นะคะ
お、みんな歩いてるわ。パイティアオだわ。来たんだ。
นักท่องเที่ยวเยอะนะคะเพื่อน มาเดินเนี่ย นี่ไอสึโรงแรมน่าจะเป็นโรงแรมหรือเปล่านะ ใส่
お酒屋だ。
เห็นมีขายพวก ขายหรือเปล่าไม่รู้นะ น่าจะขายแหละ พวกถ้วยโถโอชามนะ น่าจะเป็นของเก่านะเพื่อน โอ้โห
ああ、それここ P になってるんだね。車止めていいんだ。そういうことか。
สุทายะ ช้อปปิ้งมอลล์ですかこれ。
そうですね。
นี่ช้อปปิ้งมอลล์นะเพื่อนโอ้โห มีตึกสูงๆแบบนี้ด้วย แถวบ้านฉันไม่มีนะจ๊ะ นี่ตึกสีส้มนะคะเซเว่นอีเลเว่นโยชิโนยะก็มีนะ โยชิโนยะ ร้านข้าวหน้าเนื้อตรงนี้ก็จะมี โห ด้านหน้านู้นมีภูเขาด้วยนะคะ แต่ว่าบรรยากาศวันนี้ก็จะเป็นแบบฝนตกนะ หมอกๆ ไฟเขียวแล้วจ้า ถนนก็กว้างขวางดีนะนี่ขนาดแบบว่า ไม่ใช่แบบตัวจังหวัดนะคะ โอกิมาจิเดสกะ
うん。
เออเป็นเมืองใหญ่เหมือนกันนะคะ ด้านหน้านู้นมีหมอกหมอกนะเพื่อน สวยงามอยู่เหมือนกันนะ เนี่ย โอ้นี่ค่ะ เราก็จะแวะที่ปราสาทซึรุกะก่อนนะคะ นี่ค่ะมาถึงแล้วนะคะ มาเที่ยวที่ปราสาท แห่งนี้กันค่ะ
ですか、これ。
เป็นสถานที่ท่องเที่ยวนะคะ ของจังหวัด Fukushima ค่ะ
อืม
食べたくない。
โมจิ
すいません。これ、お餅を一つ。はい、はい。はい。はい。はい、はい、どうも。はい、どうも。はい、ありがとうございます。じゃあ、はい。話すよ。
โอ้ อืม
ขนมนี้เป็นขนมโมจิทอดนะคะ รสชาติอร่อยมากเลยค่ะ
ให้ลุงชิมก่อนนะ นี่ข้างๆปราสาทนี่เลย
海苔がついてる。うん。
เป็นขนมโมจิทอดนะ เป็นโอท็อป น่าจะเป็นโอท็อปของที่นี่นะคะ
うん、本当だ。フライドだ、
อืม
味が。
มีสลายอยู่นิดหน่อย どうですか
美味しい。
อืม อยากได้ชาโอชะฮอตโต ฮอตโตชะไหน เฮ้ยท่ามกลางนี่เลยจ้ะ นี่เลย อืมโอ้โห อืม ออก เค็มๆ ก็อร่อยดีค่ะเพื่อน ไม่เคยกินอ่ะ มันเป็นแบบว่าโมจิทอดอ่ะ
うん、初めてだ、こんなの。
ได้น้ำชาสักนิดนึงนะ อืม เข้ากันเลยอ่ะ อร่อยดีค่ะ จะลองลอง
赤べこだよ。赤い牛だ。
วัวสีแดงนี้ก็คืออากาเปโกะนะคะ ก็จะเป็นวัวสีแดง ที่มีความเชื่อว่ากินเชื้อโรคนะคะ นี่ค่ะ วัวแดงกินเชื้อโรคนะคะ อากาเปโกะค่ะ สวยนะเพื่อน เราไม่ได้เข้าไปนะ ซากุระหรือใบไม้ เปลี่ยนสีที่มากกว่านี้ก็จะสวยวันนี้อากาศครึ้มๆค่ะ แต่เราก็มานะ เพราะว่าถ้าไม่มาวันนี้แล้วจะมาวันไหนนะคะ เออเพราะว่า ระยะเวลาอันแสนสั้นเนี่ย บางทีเราก็ต้อง เลือกนะคะเพื่อน งั้นก็จะไม่ได้ดูเลยอะนะ นี่นะ ขนาดไอ้ที่กั้นตรงนี้เป็นรูปวัวนะเพื่อน น่ารักน่ารักเชียว วัวแดงนะคะ
赤べこ。
วัวแดง อากาปิกุ ชื่อว่าอากาปิกุนะคะ
べこは牛。
ต้นลูกพลับข้างทางเยอะมากเลย นี่นะลูกพลับข้างทางของจริง
お、柿作ってるわ。
อืมแต่สวนแบบ สวนชาวบ้านนะคะเพื่อน ลูกลูกพลับข้างทางเต็มไปหมดเลยนะคะ บรรยากาศดีค่ะวันนี้ครึ้มๆ ถ้าอากาศแบบ แจ่มใสน่าจะสวยงามตามท้องเรื่องนะคะ โอ้โหดูภูเขา ทุ่งนา คนที่ คนที่ยังไม่เกี่ยวข้าวก็มีนะคะเพื่อน ภูเขาแถวนี้ก็จะเป็นแบบภูเขาเตี้ยๆนะ แต่หลายลูกดีอ่ะ เป็นบรรยากาศแบบ เป็นภาคอีสานนะนะ เป็นที่ราบแต่ว่ามีภูเขาแบบเล็กๆกันนะภูเขาลูกเล็กๆไม่ได้แบบ ภูเขาทางฝั่ง อ่า ทะเลญี่ปุ่นนะนะ เนี่ยภูเขาลูกเตี้ยๆสวยดีค่ะเพื่อนๆนี่ถนนสาย หนึ่งหนึ่งแปดนะคะถนนเส้นนี้ค่ะ ดูไม่มีเบื่อนะคะมาฝากเพื่อนๆค่ะข้างๆนั้นเป็นดอกแบบ ดอกเหลืองๆที่ทำให้แพ้เกสรได้นะ เออ ช่วงฤดูใบไม้ร่วงก็จะแพ้เกสรตัวตัวนี้แหละค่ะแต่เป็น ฤดูใบไม้ผลิก็จะแพ้ดอกเกสรสดนะคะ เหลืองๆเนี่ยค่ะ สวยงาม สวยงามค่ะ ตรงนี้จะเป็น hot spring นะคะออนเซ็นโอ้โหนี่ถ้าเป็นช่วงใบไม้เปลี่ยนถ้าใบไม้มันเปลี่ยนสีแบบอากาศดีจะสวยมากเลยเพื่อน แต่นี่คือยังนะคะเพื่อนไม่เป็นไรเราดูไว้นะคะ โรงแรมนี้ดูนั่นเพื่อนนี่ถ้าเป็นใบไม้สีแดงจะสวยมากเลยนะ ดู บรรยากาศ
芦ノ牧温泉。反対側行ってみます。反対側。
ฝั่งนี้คือเลิกกิจการไปหมดแล้วนะเพื่อนร้างหมดแล้วนะ วิวสวยมากเลยนะโอ้โหเสียดายจัง
やっぱり日本のエコノミーは厳しいか。
ชิไนโคโรนาไวรัสเข้ามาไม้เริ่มแบบแดงๆนิดๆนะคะ ปีนี้จะช้าหน่อยค่ะ ทางเข้านี่เป็นเข้าไปในป่านะเพื่อน มีน้ำตกลำธารโอ้โห ตอนนี้เราก็กำลังจะเดินทางไปอีกที่หนึ่งนะคะเป็นสถานที่ท่องเที่ยวเช่นกันนะคะ ของจังหวัดฟุกุชิมะค่ะ มีชื่อว่าหมู่บ้านโออุจิจุคุนะคะ เป็นหมู่บ้านที่สมัยโบราณที่ยังคงสภาพไว้นะคะ ก็เป็นร้านอาหารเป็นโรงแรมนะคะก็คือไม่ใช่ว่าเป็นหมู่บ้านแบบไม่มีใครอยู่นะหมู่บ้านมีคนอยู่ปกติเนี่ยแหละค่ะแต่ว่าเขาจะเปิดเป็นแบบเขายังรักษาความโบราณไว้แล้วก็เปิดเป็นสถานที่ท่องเที่ยวนะคะแล้วก็ มีพวกของขายมีร้านอะไรแบบนี้นะคะ ลุงบอกว่า คำว่าจุกุสมัยก่อนก็ประมาณว่าเป็น เอ่อที่พักนะคะสมมุติว่าเดินทางไกลเนี่ยเออเดินทางไกลเนาะสมัยก่อนเดินทางไกลเนาะแล้วก็แวะพัก นะคะในจุกุนะคะ เป็นอินเป็น ถ้าเปรียบเทียบหนังจีนก็ประมาณโรงเตี๊ยมอะไรประมาณนี้เนาะการเปรียบเทียบประมาณนั้นเนาะเออพักโรงเตี๊ยมเลยประมาณเนี้ย นะคะ เดี๋ยวเราไปเดินเล่นกันเลยค่ะ ได้ยินเสียงคนไทยเยอะมากนั้นเพื่อนถ้าติดภาพใครก็ต้องขออภัยด้วยนะคะนี่ค่ะ จะมีร้านขายของต่างๆ
来る、
อันนี้
あのー人がいないんだってさ。
อ๋อหลังคาทำจากแบบอะไรสักอย่างนะ
だから大変みたいよ。
แต่ว่าเขาทำใหม่นะเพื่อนเนี่ยสวยดีอะ
あ、ここのうち半分。手洗うか。おお、冷たいわ。
บะที่ที่ใช้กินต้นหอมเป็นตะเกียบนะคะ เนกิ อิปปงเดะทาเบรุ เนี่ยฮะ เนกิโซบะ ใครอยากกินมากินที่นี่เลยค่ะ จะเป็นร้านอาหารนะคะเพื่อน ไม่ใช่ว่าเป็นแบบอยู่ไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยนะเป็นบ้านคนปกตินะคะ ตรงนี้ก็เป็นบันไดเดินขึ้นไปถ่ายรูปแบบวิวทั้งหมู่บ้านได้นะคะ วาราบิโมจิ
ここで食べてもいいんですか？
วาราบิโมจินะคะ
じゃあ、わらび餅を一つください。はい。ね。
ขนมวาราบินะคะก็ใช้จากรากวาราบินะทำนะคะก็รสชาติคล้ายๆขนมมันบ้านเราเลยค่ะ ดอกดาเรียสวยมากเลยเพื่อน หลังหลังคามี หลังคามีต้นอะไรสักอย่างขึ้นนะ นี่เป็นร้านราเมงนะคะ
カラス。
Hello my friend
どっか見てるわ。
ค่ะเพื่อนๆ ตอนเย็นพอดีตอนนี้ก็ประมาณ สี่โมงเย็นนะคะ เรามาค่ำๆเป็นบรรยากาศเหมือนแบบว่า แบบมาพักเลยอ่ะ เออ ที่นี่สามารถพักได้ มีโรงแรมนะคะ
よかったね。
มีโรงแรมมีร้านอาหารอะไรเงี้ย เมื่อก่อนก็จะเป็นแบบ คล้ายๆ เอ่อเวลาคนเดินทางไกลก็จะแบบแวะพักอะไรเงี้ย ถ้าเป็นหนังจีนก็จะเรียกโรงเตี๊ยมอะนะ พักโรงเตี๊ยม อันนี้เปรียบเทียบนะคะโยกัตตา
よかった。
はい
古い日本が見えた。
古い日本นะคะอืม ตัวฉันก็ซื้อเนี่ยนะคะ สุนัขจิ้งจอกสีขาวมาแขวนหน้ารถ แล้วก็ผ้าเช็ดมือเนี่ยค่ะวัวแดงกลับบ้านด้วยนะคะ ของฝากของตัวเอง